สวัสดีครับ ห่างหายจาก Live Wallpaper ไปนาน วันนี้ผมมี Live Wallpaper เจ๋งๆ มาฝากกันอีกแล้วครับ เราลองไปดูตัวอย่างกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Live Wallpaper ในคลิปนี้ ชอบหรือไม่ชอบบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ ล้อเล่นครับ จบไปตอนนี้เพื่อนๆมีเคืองแน่ๆ เราไปดูวิธีติดตั้งกันดีกว่าครับ สำหรับ Live Wallpaper ในคลิปนี้ ขั้นตอนการติดตั้งจะต่างไปจากเดิมครับ แต่ง่ายกว่าเดิมมากครับ ไม่ต้องดาวน์โหลดวิดีโอไปแปลงบน iPhone อีกแล้ว แต่ครั้งนี้เราจะใช้วิธี Copy หรือ Import ไฟล์จากคอมพิวเตอร์ เข้าไปยัง iPhone แล้วเปิดใช้ ตั้งค่าเป็น Live Wallpaper ได้ทันทีเลยครับ ไม่ต้องแปลงไฟล์อีกแล้ว เพราะผมเตรียมไฟล์ Live Wallpaper พร้อมให้ใช้ครับ ขั้นตอนไม่ยากเลยครับ เมื่อทำเสร็จแล้ว จากนี้ไปเวลาจะเอา Live Wallpaper ไปใช้ ก็ง่ายเลยครับ แค่ดาวน์โหลดแล้วส่งเข้า iPhone ก็ใช้งานได้ทันทีครับ สำหรับสาเหตุที่ต้องดาวน์โหลดไฟล์ในรูปแบบนี้ เพราะไฟล์ภาพ Live Wallpaper ต้นฉบับ ถูกสร้างมาในฟอร์แมต .mov ของ QuickTime ครับ ทำให้วิธีการติดตั้งต่างไปจากเดิมด้วยครับ เราไปดูวิธีการและขั้นตอนง่ายๆกันเลยครับ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆดาวน์โหลดไฟล์ Live Wallpaper กันก่อนครับ ด้วยการเข้าไปที่ลิงก์ที่เตรียมไว้เพื่อเปิด Google Drive ลิงก์สำหรับดาวน์โหลดไฟล์ Live Wallpaper จะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ เมื่อเปิดเข้าไปแล้วให้คลิกเลือกทั้งสองไฟล์ครับ เมื่อคลิกเลือกจะเห็นว่าไฟล์จะถูกไฮไลท์เป็นสีฟ้าด้านล่างครับ จากนั้นให้คลิกขวาบนไฟล์ ในเมนูที่แสดงขึ้นมา คลิกดาวน์โหลด แล้วรอให้ Google Drive ทำการเตรียมไฟล์ zip ให้กับเรา เมื่อเตรียมไฟล์เสร็จแล้ว ไฟล์จะถูกดาวน์โหลดมาเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ของเราครับ ให้เพื่อนๆเปิดไฟล์ที่ดาวน์โหลดมา แล้วแตกไฟล์ zip ไปเก็บไว้ใน Drive หรือโฟลเดอร์ที่ต้องการในคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆได้เลยครับ เท่านี้ขั้นตอนแรกในการดาวน์โหลดไฟล์ก็สำเร็จเรียบร้อยครับ โดยไฟล์ Live Wallpaper ที่เราได้มาจะมี สอง ไฟล์ครับ คือไฟล์ภาพนิ่งและไฟล์ภาพเคลื่อนไหวครับ ขั้นตอนที่ สอง ให้เพื่อนๆติดตั้งโปรแกรม 3uTools บนคอมพิวเตอร์ก่อนครับ โปรแกรมนี้แจกให้ใช้งานฟรีบน Windows ครับ โดยดาวน์โหลดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สาม ยู ดอท คอม ครับ เมื่อดาวน์โหลดแล้วให้ทำการติดตั้งโปรแกรมให้เรียบร้อย สำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน 3uTools อยู่แล้ว อย่าลืมอัปเดตโปรแกรมเป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะครับ สำหรับวิธีอัปเดตให้เปิดโปรแกรมขึ้นมา แล้วคลิกปุ่มตรวจหาการอัปเดตมุมล่างขวาได้เลยครับ ถ้าพบการอัปเดตใหม่ให้ทำการอัปเดตให้เสร็จเรียบร้อยครับ จากนั้นให้เชื่อมต่อ iPhone ของเรากับคอมพิวเตอร์ผ่านสาย ยู เอส บี ครับ ข้อมูลรายละเอียดของเครื่องจะแสดงขึ้นมาบนหน้าจอของ 3uTools เลยครับ ถ้าไม่มีข้อมูลอะไรแสดงขึ้นมา คอมพิวเตอร์มองไม่เห็น iPhone ของเรา ให้เช็คดูว่าเราได้ติดตั้งโปรแกรม iTunes ในคอมพิวเตอร์ของเราหรือยังครับ เพราะการติดตั้ง iTunes จะติดตั้ง driver ที่ทำให้คอมพิวเตอร์ของเรามองเห็น iPhone นั่นเองครับ กลับไปที่โปรแกรม 3uTools ครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการส่งรูปจากคอมพิวเตอร์เข้าไปยัง iPhone ของเราครับ เมื่อรายละเอียดของเครื่องแสดงขึ้นมาแล้ว ในเมนูด้านซ้ายให้คลิกคำสั่งรูปภาพ รายการภาพต่างๆในเครื่องจะแสดงขึ้นมาครับ ให้คลิกคำสั่งนำเข้า Live Photo ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา ให้คลิกปุ่มบวกด้านซ้าย แล้วเปิดไปยัง Drive และโฟลเดอร์ที่เราเก็บภาพ Live Wallpaper ที่เราดาวน์โหลดมาครับ ให้คลิกเลือกไฟล์ภาพ เจ พี จี ครับ ภาพจะแสดงขึ้นมาที่กรอบด้านซ้ายครับ จากนั้นให้คลิกปุ่มบวกที่กรอบด้านขวา แล้วเปิดไปยังตำแหน่งที่เราเก็บภาพ Live Wallpaper แล้วคลิกเลือกไฟล์ภาพ เอ็ม โอ วี ที่เป็นภาพเคลื่อนไหวครับ ภาพก็จะแสดงขึ้นมาที่กรอบด้านขวา เมื่อเลือกทั้งสองไฟล์เสร็จแล้วให้คลิกปุ่มนำเข้า สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งจะเริ่มใช้โปรแกรม 3uTools ในการ Copy ภาพจากคอมพิวเตอร์ไปยัง iPhone ในครั้งแรก โปรแกรม 3uTools จะถามขออนุญาตติดตั้งแอป PicTools บน iPhone ของเราครับ แอปนี้จะช่วยในการรับไฟล์จากคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นแอปที่ปลอดภัย สามารถติดตั้งได้ครับ ให้คลิกปุ่มเห็นด้วย การติดตั้งนี้จะทำเพียงครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ในครั้งต่อไปที่ใช้งานไม่ต้องติดตั้งแล้วครับ เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วบน iPhone ของเราให้แตะเปิดแอป PicTools ขึ้นมาครับ ในข้อความขออนุญาตการเข้าถึงรูปภาพ ให้แตะตกลง รอสักครู่ภาพนิ่งและภาพไลฟ์วิดีโอจากคอมพิวเตอร์ของเราจะถูกส่งเข้ามายัง iPhone เลยครับ เพียงเท่านี้ขั้นตอนการ Copy ภาพก็สำเร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะไปใช้ภาพ Live Wallpaper กันครับ ให้เพื่อนๆเปิดแอปรูปภาพจะเห็นว่าตอนนี้เรามีรูปภาพ Live Wallpaper แล้วครับ สังเกตได้จากคำว่า Live ที่มุมบนซ้าย บอกให้รู้ว่าเป็นภาพเคลื่อนไหวที่นำมาใช้เป็น Wallpaper ได้นั่นเองครับ ให้เพื่อนๆแตะปุ่มรูปลูกศรมุมล่างซ้าย แล้วแตะใช้เป็นภาพพื้นหลัง ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา ให้ปล่อยตัวเลือก Live Photo เอาไว้ครับ แล้วแตะตั้งค่า จากนั้นเลือกตั้งหน้าจอล็อก เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ จากนี้ไปเมื่อเราปิดหน้าจอไปยังหน้าจอล็อก แล้วเปิดขึ้นมาเราก็จะได้ภาพ Live Wallpaper สวยๆ ตามต้องการแล้วครับ ในหน้าจอนี้เมื่อเราแตะบนหน้าจอค้างไว้ แล้วออกแรงกดเล็กน้อย เราก็จะเห็นภาพเคลื่อนไหวสวยๆ แล้วครับ สำหรับ Live Wallpaper นี้จะรองรับบน iPhone หก เอส Plus ขึ้นไป แต่ไม่รองรับบน iPhone เท็น อาร์ นะครับ เพื่อนๆที่ใช้ iPhone ในรุ่นที่รองรับ สามารถดาวน์โหลดภาพ Live Wallpaper นี้ไปใช้ได้ฟรีเลยนะครับ ถ้ามีภาพสวยๆ ใหม่ๆ มาเมื่อไหร่ ผมจะรีบมาอัปเดตให้ทราบเลยครับ